ระบบคุณวุฒิวิชาชีพ คือการกำหนดระดับสมรรถนะของบุคคลในการประกอบอาชีพ ที่สอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริงของภาคอุตสาหกรรม และนำไปเทียบเคียงกรอบคุณวุฒิวิชาชีพแห่งชาติ และกรอบคุณวุฒิอ้างอิงอาเซียน เพื่อเชื่อมโยงคุณวุฒิต่างๆ ให้ได้รับการรับรองตามมาตรฐานอาชีพเดียวกัน โดยสคช.และสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน สมาคมสมาพันธ์อาชีพต่างๆ โดยกำหนดกรอบคุณวุฒิวิชาชีพไว้ 8 ระดับ ซึ่งเป็นการรับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ จะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของบุคคลสูงขึ้นตามลำดับเช่นกัน
สมาคมมีเป้าหมายและพันธกิจที่ชัดเจนในการที่เราจะส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมการขนส่งสินค้าทางอากาศของเรานะครับ ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันกับนานาประเทศโดยมุ่งหวังการยกระดับคุณภาพมาตรฐานของบุคลากรในสาขาอาชีพ การขนส่งสินค้าทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นระดับความสามารถของพนักงานให้มีประสิทธิภาพและศักยภาพเป็นที่ยอมรับในระดับสากล สมาคมได้รับการจัดตั้งให้เป็นองค์กรประเมินมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ หรือ Certified Body นะครับ จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพตั้งแต่ในปี 2562 เป็นต้นมา ซึ่งเรามีผู้เข้ารับการประเมินแล้วมากกว่า 200 คน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยที่ผ่านมามีจำนวนผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ สมาคมจึงได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการทดสอบจากออนไซต์มาเป็นออนไลน์ เพื่อความเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน คุณวุฒิวิชาชีพได้ทำการพัฒนาระบบ Computer Based Test เข้ามาเป็นเครื่องมือในการใช้ในการทดสอบนะครับ ทำให้ผู้เข้ารับการประเมินมีความสะดวกรวดเร็ว และลดความเสี่ยงในการรับเชื้อโควิด -19 ด้วยครับ